สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Landverse ครับผมนี่ก็อยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับ เซิร์ฟที่เรารักนะครับผมก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอาชีพ Paladin นะครับ ตอนนี้เวลร้อยสามนะ แต่ว่าจริงๆกับผมอะ Pay to win Top Up เติมเกมออนไลน์คุ้มค่า เติมเงินด่วนทันใจ ด้วยระบบเติมเงินอัตโนมัติ รวดเร็วทันใจในหนึ่งนาที พร้อมบริการคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok Dragonica Saga Ragnarok Online Landverse Ragnarok Rebirth Harry Potter Ragnarok Origin Ragnarok X Genshin Impact เข้ามาเลือกกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมสนับสนุนช่องด้วยการใส่โค้ด GAND ด้วยนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto ผมขอเสนอ UgPhone UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ครับ มือถือเครื่องนึงสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดคอมปิดมือถือปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้เป็น เอ็ม วี พี นะครับ ซึ่งราคาจะแพงกว่าแพ็คเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันจะสูงกว่าแพ็คเริ่มต้นเกือบสามเท่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ เริ่มเป็นลองเล่นอาชีพอื่นแล้วนะครับ แต่ว่าเอ้ยอันนี้มันก็เก่งดีนะครับ ก็เลย เดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูนะครับผมว่าแม่งเก่งขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับ จากตอนที่เป็น Crusader นะครับ ซึ่งเอ่อ Paladin เนี่ยมันก็จะมี สองสายใช่ไหมครับ ก็คือเราสามารถเล่นได้ทั้งปาโลนะครับ ก็จะเป็นชิว skill Shield Chain เนาะนะครับ หรือว่าเราจะเล่น Holy Cross skill เดิมก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะเล่น Holy Cross นะฮะแต่ผมทิ้ง point เหลือไว้ ยี่สิบสอง point นะ คือจริงๆก็อัพแล้วก็ไปเล่นได้นะครับ Shield Chain เนี่ยเออ point มันยังพอนะ แต่ว่า เออไม่เล่นนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครมั่นใจว่าไม่เล่นโลแน่นอนนะครับ ก็มาอัพ Divine Pollution กับ Demon Bane ได้นะครับ เพื่อไปฟาร์มเนาะแล้วตอนนี้มันมีรี skill รี status อะไรอย่างเงี้ยฟรีอยู่ครับ ก็ไปลอง test กันได้นะครับ ว่าตัวเองจะเล่นแบบไหนนะในส่วนของ status นะครับ ผมก็อัพประมาณนี้นะครับ อัพดาบมือเดียวไว้เผื่อนะครับ เผื่อเราจะไปเล่นดาบโล่นะครับ ในอนาคต เผื่อเราไปเล่นปาโล่นะครับ ก็เลยอัพอันนี้ไว้นะครับ ที่เหลือ point เหลือๆก็อัพอัพไปนะครับ มันไม่ได้ใช้เนาะ แล้วก็มาที่ skill สำคัญนะครับของ class high class ก็มี Phase มีเคียวมีอะไรพวกนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าแม่ง skill เดิมๆใช่ปะมันไม่ไม่คือมันไม่ได้ skill อะไรใหม่เลยนะที่ที่ทำให้แบบ Crusader เก่งขึ้น แต่ว่าแม่งเก่งขึ้นเยอะนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะแทงประมาณหมื่นต้นๆนะครับ พอเปลี่ยนเป็น Paladin เนี่ย เอ ที เค น่าจะเพิ่มด้วยนะครับ แล้วก็มี stat เยอะขึ้นอะไรเงี้ยนะครับผมเวลแค่ร้อยสามนะแต่ว่า แทงแรงขึ้นเยอะมากนะครับ เก่งขึ้นเยอะมากนะ เดี๋ยวไปลองฟาร์มให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวนี้จะไปฟาร์มที่ Nameless นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูสภาพก่อนแล้วกัน สภาพก็เหมือนเดิมนะครับ หมวกไลเวิร์ดนะครับ หูนี้เป็นเอ่อ เอ บี นะครับ เป็นหูแบบ สามสิบ วันเนาะ คอนี้เป็น All Z สามนะครับ ดูด เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ อย่างเอา แล้วก็เสื้อนี้ตีบวกเองนะครับ มิงโค้ดบวกเก้านะครับ แล้วก็เราใส่หิน เอ เอส อาร์ Defense ไป สาม เม็ดนะครับ อ่า บวกเก้าเราก็จะได้ Defense นะครับ ชิ้นหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็หกบวกสี่นะครับ ก็เป็น สิบ แล้วก็บวกเจ็ดก็ สิบเจ็ด นะครับ ใส่ สาม เม็ดก็ สิบเจ็ดคูณสามนะ โคตรเยอะนะครับ แล้วก็อ่าเราก็จะได้ damage ตีใกล้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ได้ max เลือดนะครับ ก็เยอะมากๆนะครับ แต่ละอันนี่คือโหดจริงนะครับ ตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวผมลองถอดเสื้อให้ดูนะครับ เนี่ยเลือดเหลือ หมื่นเก้าพัน นะครับ ถ้าใส่ไปก็จะเป็น สองหมื่นสองพัน นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะหอกนะครับ ธรรมดานะครับ Triple Bone Trident นะครับ ขนาดกลาง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออฟเสียไม่มีนะครับ ใส่สามเหมืองนะ แล้วก็มัฟนะครับ มัฟยังกากอยู่เลยนะ หินเป็นหิน R นะครับ เอ่อ หิน R เอ ที เค นะครับ จริงๆ เดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะไปใส่อะไรดีนะครับ อาจจะไปใส่ All Stat นะ เออ แล้วก็ทำบวกเก้าอะไรเงี้ยนะครับ รองเท้านะครับ Lucky Day Fighting Spirit นะครับผม แล้วก็อ่าแหวนก็ robot ใส่การ์ดคิมี่ธรรมดานะครับ แล้วก็ Curse Hand นะครับ เป็นฮิตบวกสิบนะครับ ก็ให้มันแทงโดนๆอะไรเงี้ยนะ ผมจริงมันว่างนะ อันนี้ก็ไปใส่พวกบวก เอ ที เค ได้นะครับ หรือว่าแหวนกิจตอนเนี้ยนะครับ โคตรโหดเลยนะ ผมแม่ง craft ไม่ติดสักทีนะครับ craft ไปหลายอันละ อ่ะ ก็ประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวผม เอ บี หน่อย จะได้เดินไปนะครับ แล้วก็คอร์สดูด เอส พี สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เซต physical นะ แล้วก็เอ่อเซตเซต physical ใช่ไหม แล้วก็เสื้อเป็น Ancient นะครับ เอาฮิตเนาะ โล่กับรองเท้าก็เป็นเอา AGI นะครับ เพิ่ม เอ พี ดี นิดหน่อย อ่ะ เดี๋ยวเปิดบอทเลยนะครับ จะแทงให้ดูนะครับ นี่นะครับ แทง หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อันนี้คือแบบไม่มี buff Nova ด้วยนะครับ คือแบบโคตรแรงนะครับ แทง เอ่อ ตัว ตัวพวก เอ่อแล็กไอ้แล็กเก็ตซอมบี้นะครับ กับตัวไอ้ซอมบี้ Slasher ไอ้ตัวพวกนี้มันจะแรงมากนะครับประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะครับ แล้วแทงบัญชีเนี่ยน่าจะประมาณเอ่อหมื่นห้าได้นะครับเห็นไหม แทงไว้นะครับ แทงไปยับยับไอ้แทงโกนี่ก็ทีเดียวนะครับอ่าบัญชี อ่าบัญชีแทงอันนี้หมื่นสี่นะครับหมื่นสี่พันหกนะครับ อันเนี้ยบอกเลยนะครับว่าคือยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่ตัว แหวนแหวนใหม่นะของกิจนะครับแต่ถ้าใส่แหวนกิจไปเนี่ยมันจะแรงอีกประมาณพันสองพันเลยนะครับ คือแรงมากๆนะครับ damage จะแบบ แตะสองหมื่นอะนะมันจะมันอาจจะไม่ถึงอาจจะหมื่นเก้านะครับเกือบเกือบโคตรแรงนะครับ แล้วก็ ต้องไปเปลี่ยนมัฟนะให้มันแรงขึ้นนะครับ มันก็จะโหดมากๆนะครับสำหรับตัวพาลาดินนะครับเนี่ยแทงปุ๊บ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 เร็วไหม นะครับ แล้วก็อันนี้ผมไม่ใส่ปั๊มด้วยนะเออเป็นไงโหดไหมส่วนสัตว์เราใช้เป็นเต่าใช่ไหม จริงๆเนี่ยถ้าเกิดอัพตัวนี้ไปได้เนี่ยนะครับ มันก็จะช่วยให้เราแบบฟาร์มดีขึ้นอีกเยอะเนาะเพราะว่า Crusader เนี่ยยังไงเราเน้นฟาร์มกับมอนที่เป็นแบบศักดิ์สิทธิ์เออไม่ใช่ดิต้องบอกว่าเป็นฟาร์มกับมอนที่แพ้ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ ก็ Demon Undead แน่นอนนะครับ เราต้องฟาร์มกับมันนะ เนี่ยมันก็จะแทงยับยับอย่างเงี้ยนะครับหมื่นเจ็ดเนี่ยนะครับ อันนี้บัญชีเนี่ยมีหมื่นห้านะครับโกหมื่นหกนะครับ เออประมาณนี้นะครับ แทงแทงแทงนะครับ นี้ไม่ใส่ปั๊มอันอันนี้ผม ยังไม่ได้ใส่ลิงแดงด้วยว่ะเดี๋ยวไปเอา ไปเอาลิงแดงก่อน ไปเอาลิงแดงมากินให้ดูก่อนคือไม่พกยาไม่พกเลยเลยนะ เพราะว่าอันนี้มาแบบรีวิวให้ดูนะครับ ก็เลยแบบ ลืมหยิบของว่ะ อ่ะหยิบไปสักห้าขวดก็ ชิวๆแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิด stat ให้ดูนะครับ เอช พี อยู่ร้อยแปดสิบแปดนะ ถ้ามีอาหารก็น่าจะร้อยเก้าสิบนะครับ ถ้ามีอ่า buff buff Nova นะครับ เออ นี่ buff Nova มันไปอยู่อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ <coughs> จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยแทงไป เนี่ยดูนี้แทงดิหมื่นเจ็ดนะครับ แทงโคตรแรงเลยนะ จริงตอนเป็น Crusader มันมันแทงได้ไม่แรงขนาดนี้ผมก็งงเหมือนกันนะครับ ว่า ว่ามันมันแรงขึ้นขนาดนี้ได้ยังไงวะ เออนะครับ แรงจัดนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ตัว Crusader นะครับ ก็ถือว่าเล่นง่ายๆ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ คือทำของก็ แบบแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ อืมโหดมากๆ มาแทงแทงแทง ตายไปจบๆนะครับเนี่ยอันนี้มีหมื่นแปดด้วยไหม นะครับ ก็เพราะว่า Star ตัวนี้มันตกยุคแล้วนะครับ Star เนี่ยมันโดน nerf ให้กระโดดเตะ cooldown สองวินะครับ เอออันนี้ผมก็เลยตัวแรกที่ผมมาลองอ่ะคือ Crusader นะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยคือกำลังเล่นอยู่เนี่ยคือ Knight นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดคลิปเนี้ยวิวเยอะนะครับ คอมเมนต์มาเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวจะเอา Knight มารีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ผมเปลี่ยนไปย้ายไปเล่น Knight แล้วนะครับ ก็กำลังทำของอยู่มันยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอามารีวิวนะ อันนี้ก็ เห็น Crusader มันเล่นง่ายเล่นเก่งเดียก็เอามารีวิวก่อนนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมกับเกม Ragnarok Landverse นะครับ ใครจะเติมเงินก็ P two Win TOPUP นะผมเติมถูกเติมไวภายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม สวัสดีครับพารินนะครับผม เป็นไงแทงเราใจปะ